สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอเมนูที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนและก็แคลเซียมให้กับร่างกายเรานะครับ นั่นก็คือเมนูแข้งไก่อบลมร้อนนะครับ ส่วนวิธีทำก็ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาเข้าหม้ออบลมร้อนได้เลยนะครับ ส่วนรสชาติก็ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมจะทำการอบอยู่ทั้งหมดสองรอบนะครับ รอบแรกผมใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่สิบห้านาทีนะครับ หลังจากที่อบในรอบแรกผ่านไปนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะทำการพลิกกลับด้านนะครับ ให้ลมร้อน สัมผัสกับแข้งไก่ได้ทั่วถึงนะครับ แค่นี้ก็เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะครับกำลังฉ่ำๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะอบอีกรอบนึงนะครับ เป็นรอบที่สองนะครับ เป็นรอบสุดท้ายนะครับ กลิ่นหอมมากจริงๆนะครับท่านผู้ชม สูตรนี้ผมใส่กะปิด้วยนะครับ ยิ่งจะเพิ่มความหอมแล้วก็ เข้มข้นนะครับ ส่วนรอบที่สองนะครับ ผมใช้อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ผมก็จะอบแค่สามนาทีเองนะครับ รอบนี้ก็จะได้ความกรอบเข้ามานะครับ เพิ่มความกรอบเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใช้เวลาตามนี้เรื่องความอร่อยไม่พลาดแน่นอนนะครับ ลองทำดูนะครับ รอบที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่แห้งจนเกินไปนะครับกำลังฉ่ำๆพอดีนะครับ กัดสู้ลิ้นสู้ฟันดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายกับแกล้มหรือว่าสายสุขภาพนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ในแข้งไก่นี้นะครับก็บอกว่ามีคอลลาเจนและก็แคลเซียมสูงนะครับ เป็นคอลลาเจนและก็แคลเซียมที่ราคาถูกมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปบ้านๆเนื้อหาสาระประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ